หลังจากที่เมื่อกี้เก็บกู้วัตถุดักปลาไหลมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผมก็เปลี่ยนแปลง ชุด เสื้อผ้าครับเพื่อเตรียมออกไปตีปลาข้างทางกัน วันนี้เราจะไปตีปลาข้างทางกันครับ แต่จริงๆอ่ะเขานัด6 โมง ผมก็มัวแต่ เก็บรันอยู่ ตอนนี้ไป6:30แล้วครับเขาไปกันถึงไหนแล้วไม่รู้นะเดี๋ยวลองไปตามดู ตามหลังเขาไปอีกแล้วไป หลังจากที่บิดหน้าตั้งเราก็ตามทันแล้วครับผม เริ่มด้วยงานเหยื่อดำน้ำกันเลยครับ วันนี้ ผมเอาอุปกรณ์เป็นสปินมานะตีข้างทางกับสาย PE 0.8 ไม่รู้จะคิดถูกคิดผิดหรือเปล่าเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ไปดูเดี๋ยวก็รู้วันนี้ว่าคิดถูกคิดผิด ถ้าโดนไซส์ใหญ่ก็เรียบร้อยครับผม แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่มีไซส์ใหญ่หรอกนะ มันมีแต่มันก็น้อย เพราะว่าส่วนใหญ่ นักล่า เอาไปกินหมดแล้วไปลุย
ไปไหนของนี่เหรอ
ตอนนี้จะไปลัดคลองเดิมมาที่เราไปเหรอ
ไปทางไหน
จะไปลัดคลอง
จะวิ่งนี่แล้ววิ่งไปทางนี้
จะไปลัดคลองเดิมที่เราไปอ่ะ
ตรงเหรอ
จะเข้าคลองปูนไหมล่ะ
ของปูนนะ
ปูนที่มึงลอกกันตอนนั้น
ตรงดีกว่ามั้ง
ไม่โผล่หน้า
เออแล้วไอ้วิ่งไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ก็ไม่จีเข้ามาเนี่ย
ใช่เหรอ ข้างหลังเราอ่ะ อยู่ข้างหลังกันน่ะ โอ้ผมลืมบอกไปครับผมวันนี้หมายที่จะออกก็อยู่ที่จังหวัดนครนายก ก็เส้นทางก็เริ่มต้นตั้งแต่นู่นเลย อำเภอบ้านนา มาแยกสามสาวครับ ออก ตอนนี้ออกมาทาง คลองสามสาว มุ่งหน้า ลัดเข้าไป หน้าวัดมณีวงศ์ แล้วก็น่าจะเลยไปวัดท่าประดิษฐ์นะครับแล้วก็วัดศรีจุฬา ก็ไปทั่วครับ เขตนครนายกก็ไปแทบหมด ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มตีสักไม้เดียว ไปเดี๋ยวไปลอง เริ่มหวดกันสักไม้สองไม้ดีกว่า ทางทีมงานยังปรึกษากันอยู่ครับว่าจะเอายังไงดีเพราะว่า หมายมันรกครับ รกมากเลยเนี่ย ไป เมื่อปีที่แล้วครับคลองนี้ผมเคยมาครับน้ำมันลดลงกว่านี้แล้วเขารื้อคลองไปแล้ว โอ้ปลาเยอะมากครับ อันนี้จะได้สักตัวไหมเนาะ เอาสปินมาด้วยลกก็ลก งานสปินมันจะ ไม่เหมาะกับงานที่ต้อง ใช้แรงดึงใช้กำลังครับแล้วก็สายเราก็เล็กด้วย เวลามันติดหญ้าติดอะไรมันลำบาก อุ้ยติดหญ้าอีกแล้ว โอ้ผมลืมบอกครับอันนี้กบยาง ผมทำกันเองแล้วก็ตั้งชื่อเป็น กบดำเทอร์โบ วันนี้จะได้โชว์ความสามารถไหมเนี่ย เรียบร้อยใบสบินไปล็อกอะไรอยู่ข้างในหนู ก็จุ่มน้ำยางกันเองครับแล้วก็ตัวเบ็ดตัวอะไรก็มาพัน ทำไม่ยากครับผม วิธีใช้ก็ตีไปแล้วก็ มา มันจะไม่มีปลาสักตัวเลยเหรอ หรือว่ามันเจอกบยางจนชินแล้วครับ มันไม่ได้มี กลุ่ม ผมกลุ่มเดียวนะครับ มีเยอะครับ คนออกตีปลาข้างทางเป็นร้อยๆครับ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ตีไม่ได้ ตรงนี้มันรก ตีไงเนี่ย เอาเรียบร้อย ยิบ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 ยื น้ำเพียบเลย มาซะลำบากลำบนเลยไม่มีปลาไหมเนี่ย แหม มันน่าตีมาก โอ้ยมันกัดลูกปลาอยู่ด้วย คำถามคือถ้าตีได้แล้วผมจะเอาขึ้นยังไง ตีก่อน เดี๋ยวค่อยคิด หมายก็สวยครับ แต่มันไม่มีช่องตีเลยครับ มีแต่จอกแต่แหนแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย วิว ทุ่งนาเขียวขจีครับ น้ำยังไม่รวมเลยน่าจะประมาณอีกสักเดือนหนึ่ง น่าจะก่อนปีใหม่ครับ น่าจะ ได้อีกสักรอบหนึ่ง มาเฮ้อมีแต่แหนแต่จอก
มันจะเพชรบุรีเลยแหละครับ
แน่นอน แน่นอนไอ้หนุ่ม
โอ้โหขี่จากนู่นมาแถวนู้นไม่มี
แถวนู้นไม่มีแถวนี้ก็ไม่มี
เฮ้ยไม่เอานะจะมาถังเปล่ากลับถังเปล่าไม่เอาละ
แถวนี้ก็ไม่มีเนี่ย
เอ้ยยังสงครามยังไม่จบ แล้วสปินมาโอ้ย
เออ มันมีแต่จอกจอกแต่จอกแต่แหนเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห ตลอดทั้งแนวซะมั้ง มันไม่ได้ลื้ออ่ะ เอียงเข้าไปในป่าในดงนู้น โอ้โหทั้งห่านทั้งหมา ตายแล้ว กองเชียร์เยอะเกิน โอ้โหมัน น่าตีมากเลยนะครับเนี่ย พอมีช่องก็ มีเรื่องรบกวนอีก โอ้โห นี่ก็จะ9 โมงแล้วครับ ปลาตัวแรกผมยังหาไม่เจอเลย
เลาะตรงไปเนี่ยไปถึงไหน หลังอบตหลังอบตแล้วไปไหน
ไปนี่ไปออกนู่นโค้งเกาะกลาง
ตอนนี้ยังไม่เที่ยงเลยครับผมแต่หิวข้าวแล้วก็ในบรรดาทีมงานก็เอาน้ำไปใส่ปลาป๊อกปลาอะไรก็กลัว ปลาเค็มปลาซิวปลาสร้อยตาย
ข้อมือซ้นนะพระอาจารย์เป็นไรวะ
กันก็
โอ้โห
จริงๆเราต้องรู้จักแบบออกกำลังกายนะ วันนี้ไปงัดปลาเล็กๆน้อยๆก็
มือเหม็นข้าวปลาเลยวะพี่ดำ
พอไปงัดปลาเล็กๆน้อยๆก็จะปวดแขน คนไม่ออกกำลังกายไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยจะเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยว เรากินก๋วยเตี๋ยวกันสักครู่แล้วเดี๋ยวไปดูกัน ว่าผลงาน ครึ่งค่อนเช้าจะได้แค่ไหน
อะไรมันอยู่ในปากวะ
ตอนนี้เรารวมพลกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวลอง มาดูปลากันแต่ละถัง เฮ้ย พูดเป็นเล่น ลองมาดูดิ
คนละกี่ตัวละ
อย่าไปเดี๋ยว
เดี๋ยว อันนี้ เฮ้ยโอ้ยอันนี้ได้อยู่เฮ้ยมีกบด้วย ว่ากบมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดินตรงหน้า
ฮะ อะไรนะ
โอ้ย ว่าแล้ว
เต็มถังเลยเว้ย
อุ้ย เอออันนี้ มีตัวอยู่ อ่ะ
ถังเลย
เฮ้ยนั่นได้อยู่
มาจากไหนวะ
นั่นได้อยู่นั่นได้อยู่
จะตีไว้พี่ตีดู
ไหน
โอ้โหจะไปยืนตีดูบอลด้วย
โอ้โห น้ำเต็มเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลย นี่สอง
สามตัว
สามอ่ะอยู่ตรงไหนอีกวะ ทางนี้เป็นไงครับผม
นี่ครับนี่ก็เหยื่อ ผมเน้นเหยื่อ
เขาให้ใส่ปลา เขาให้ใส่ปลาเอาไปใส่เหยื่อ อุ้ยถังนี้เป็นไง โอ้ยถังนี้ใส่ใหญ่ ถังนี้ใส่ใหญ่อยู่สองตัว สองตัวสองตัว นี่ครับอันนี้ถังของเรา โอ้โหเดี๋ยวมันจะกระแทกหน่อยนะ เฮ้ยเฮ้ยปลากูหลุด เฮ้ยปลากูหลุดไปไหนไม่รู้ เฮ้ยถังมันรั่ว โอ้โหเป็นที่น่าเสียดายครับ ถังผมมันน่าจะรั่วไม่รู้ ไปอยู่ตรงไหน ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วงบ่ายยังมี ตอนนี้ให้เขานำไปก่อน ไปเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายอีกที จะไปทางไหนต่อครับเนี่ย
ไม่ว่าจะไปบางปัง
สัมภาษณ์ครับการได้ปลานี่ มันรู้สึก
ปวดแขนหน่อยนึงครับการได้ปลา
มันปวดแขน
อย่าทุ่งเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก
เอานี่นะ ตามแผนเลยตามแผน
ตามแผนอีกอะ
ไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้ายตรงนั้นน่ะ
ร้อยแถวเราจะ
ตามแผนเนี่ย ตกลงเปลี่ยนแผนใหม่ไหมเนี่ยไปงี้ใช่ไหมเนี่ย
ไป มีเขาแนะนำมา
มึงไปไหนก็ได้พากูไปได้ปลาสักตัวก่อน
ไม่ได้ปลาหรอ
กูก็ยัง
มัน ถังมันรั่ว มันกระโดดออกไปตอนไหนฝาถังน่าจะเปิดอ่ะ
กูเป็นพยานได้ไอ้น้อยมันกำลังจะใส่ปลาสะบัด
สะบัดหลุดตกน้ำ
จริงอ่ะ แล้วไปจ่ายข้างน้ำเลยหรือว่าไง
มึงไปเยี่ยดำ กู หายเอ้ย
คนที่หาย
เอา
ปลาก็เราไปติดคุมแล้วตรงน้ำไหลแม่เป้าเหรอ
ตอนนี้คณะตกปลาได้เดินทางกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยรบกวนสมาธิครับ รบกวนสมาธิครับ มันน่าจะมีตัว บ้างนะผมว่า อุตส่าห์เอาสปรินต์มาละ ตีไกล เดี๋ยวผมลอง ปลายยางดีกว่า โอ้ย แดดเริ่มร้อนแล้วครับยังไม่ได้ปลาสักตัวเดียวเลย วันนี้ถ้าได้สักสองตัวก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ อันนี้เรา เข้าซอย บางปังนะครับ มุ่งหน้าสู่ วัดเตยน้อย โอ้โหงับผิดเฉยเลยไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
นะ น้อย
ฮะ
ออกไปเงี้ยทางมันตรงนะ
เนี่ย
ทางมันตรงนะพี่น้อย ออกไปเงี้ยทางมันตรงนี่นะ
กลับบ้านเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อเหี้ยตัดหน้า
บอกว่าทางตรงไหนเผื่อลงเผื่อเหี้ยกะหมอนเลยมั้งเนี่ย
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเหี้ยตัดหน้า
เดี๋ยวเหี้ยขึ้นบ้าน
โอ้ไม่ได้ดิ ตัดหน้าเสร็จเลย
ไอ้รอบพี่น้อย
ฮะ
ร้านฮีโร่
มันไม่การ์ดมันไม่มีตัว มีไว้ก่อนเอาปลา
นั่นอะไรนะ
เอาลิ้นออกมา
ไปไปไป
ไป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 
เชื่อใครอ่ะ
อะไรเนี่ยแน่แน่อยู่นั่นน่ะ
มันติด
ไปลองเอาไปยางลากเลย
จิบหรือเห็นตัว ไปทางนู้นแล้วมั้ง มันเข้ามาอยู่ข้างในเนี่ย ปลามันไม่เยอะว่ะ น้ำมันยัง ไม่รวมเลย ตอนนี้ก็จะบ่าย 2แล้วผม ยังไม่ได้สักตัวเลยวันเนี้ยโอ้โหวันนี้ไม่หมานเลยครับแต่ในกลุ่ม เพื่อนๆน้องๆก็ได้คนละ2ตัว3ตัวครับปลาไม่เยอะเท่าไหร่ ก็พอมีบ้างครับเพราะว่า วันนี้ตั้งแต่เช้าจนบ่ายนี่ ขับสวนกับนักล่า ก็น่าจะประมาณสัก 40-50 คนได้ครับ เยอะอยู่เหมือนกันครับผมคนหาปลา ตอนนี้ผมก็แยกตัวออกมาจากกลุ่มละ ก็กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านเพื่อจะเตรียมกลับหัวหินครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดละ ก็วันนี้ก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้สักตัวเดียวแล้วก็ไม่เฉียดเลยครับมี เฉียดมากัดนิดนึง ก็ถือว่ามาขับรถเล่นสนุกสนุกกัน ก็ฝาก คลิป สั้นๆเก็บไว้ใน คอลเลกชันสักคลิปนะครับผม แย่ๆมัน ปลามันเหลือน้อยน้อยแล้วครับคนล่าเยอะมากตอนนี้ แถวนครนายกครับถ้าเกิดใครจะมาก็ลองมาเสี่ยงดวงดูกันได้ครับผม สำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันโอกาสหน้า ครับผม บ๊ายบาย